ยินดีต้อนรับสู่เพจเรื่องเล่าเด็กข้างบ้าน ที่นี่เราเล่าเรื่องผีในแบบที่ไม่ได้มีดีแค่หลอน แต่เราจะทำให้คุณได้คิด ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆที่ชวนขนหัวลุก และมีบางอย่างให้กลับไปนอนคิดต่อ กดติดตามไว้เลย เพราะคืนนี้เราจะเริ่มจากเรื่องที่ไม่เคยเงียบ แม้แต่ในห้องเย็น คืนนี้ขอพาไปฟังเรื่องของลุงรปภคนหนึ่ง ที่ทำงานกะกลางคืน ในโรงพยาบาลเก่า จนได้เจอกับบางสิ่ง โรงพยาบาลแห่งนี้ แม้จะไม่ใหญ่นัก แต่ประวัติความเป็นมานั้นยาวนานนอนนับร้อยปี ตึกผู้ป่วยบางส่วน สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลก แน่นอน ย่อมมีเรื่องเล่ามากมาย ทั้งจากเจ้าหน้าที่ แพทย์ และพยาบาล โดยเฉพาะห้องเก็บศพใต้ตึกสี่ที่ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าไป แม้ยามกลางวัน ชายคนนี้ชื่อลุงชุ่ม ลุงชุ่มทำงานเฝ้ายามมาหลายสิบปี เขาคุ้นเคยกับทุกสิ่งในโรงพยาบาล แต่มีคืนหนึ่ง ที่ลุงชุ่มไม่อาจลืมได้จนวันตาย คืนนั้น ฝนตก ลมแรง ฟ้าผ่าทั้งคืน ไฟดับตั้งแต่สี่ทุ่ม ลุงชุ่มต้องเดินตรวจรอบโรงพยาบาล ใช้ไฟฉายกับวิทยุสื่อสารเก่าๆ เมื่อตอนลุงชุ่มเดินไปที่ตึกสี่ ได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก เหมือนจะมีคนเดินอยู่ข้างล่าง แต่ทว่าไม่มีคนเข้าเวรส่วนนั้นเลย ในตอนแรกลุงชุ่มคิดว่าเป็นโจร แต่พอเข้าไปกลับเจอห้องเก็บศพที่เปิดอยู่ ลุงชุ่มเล่าว่า เขาเดินลงไปที่ประตูเหล็ก มีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ลอยมาก่อนจะถึงตัว ในใจคิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะศพบางศพก็เก็บไว้นาน กว่าจะมีญาติมารับ แต่ที่แปลกคือ แอร์ที่ควรจะดับเพราะไม่มีคนอยู่ กลับยังเย็นอยู่ ลุงชุ่มได้หยิบไฟฉายส่องเข้าไปในห้อง ลุงชุ่มทำสีหน้าตกใจ เพราะว่าพบตู้แช่ศพตู้หนึ่งเปิดไว้อยู่ ตู้แช่นั้นมีร่างของหญิงสาวนอนอยู่ข้างนอกบนเปลหาม ผ้าคลุมหลุด เปิดออกให้เห็นผมยาวสยายเต็มพื้น และเล็บมือที่ซีดเป็นสีน้ำตาลอมม่วง ในตอนนั้น ลุงชุ่มคิดว่าเจ้าหน้าที่ลืมอะไรไว้ เลยหยิบวิทยุจะติดต่อ แต่ก่อนจะพูดอะไร ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังจากข้างหลัง ช่วยด้วย ช่วยเอาฉันกลับเข้าตู้หน่อย ลุงชุ่มหันขวับไป แต่ไม่มีใคร พอดีกับไฟฉายในมือลุงชุ่มหล่นตกกระแทกพื้น ทำให้ไฟดับมองอะไรไม่เห็น ความมืดเข้ามากลืนกินทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ขยับเข้ามาใกล้ตัวลุงชุ่ม ฉันไม่ได้ตายฉันแค่หลับไป พวกเขาพวกเขาคิดว่าฉันตายแล้ว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเปล่งออกมาอย่างแผ่วเบา เหมือนลมหายใจรดต้นคอ มือบางๆเย็นเหมือนก้อนน้ำแข็งวางลงบนไหล่ของลุงชุ่ม เขาสะดุ้งสุดตัว รู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้ ลุงชุ่มกั้นหายใจอยู่เสี้ยววินาที ก่อนตัดสินใจเผ่น เขาวิ่งหนีออกมาจากห้องเก็บศพ ไม่แม้แต่จะหันกลับไปดู เสียงฝีเท้าของตัวเองกระแทกกับพื้น จนดังก้องในอุโมงค์ทางเดิน ลุงชุ่มได้วิ่งฝ่าสายฝนออกจากตัวอาคาร ทั้งที่รองเท้าลื่นเสื้อเปียก และหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมา หลังจากคืนนั้น ลุงชุ่มไม่ยอมเข้าเวรช่วงกลางคืนอีกเลย และไม่กล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าไปใกล้อาคารห้องเก็บศพ ไม่ว่าใครจะเรียก เขาก็ไม่ตอบ จนในที่สุด ลุงชุ่มก็ลาออกมาอย่างกระทันหัน หลายคนคิดว่าเขาแค่เครียดหรือไม่สบาย แต่มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เคยเห็นเขากำลังสวดอะไรบางอย่าง น้ำตาคลอและปากก็พูดพึมพำว่า ขอโทษ ลุงขอโทษ ลุงไม่รู้ว่าเรายังไม่ตาย เรื่องน่าจะจบแค่นั้น ถ้าไม่ใช่เพราะหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนคนใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงานคืนแรก เขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่รู้แม้กระทั่งว่าคืนนี้ จะเป็นคืนเดียวในชีวิตของเขาที่จะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย รุ่งเช้าพนักงานเวรเช้าพบเขานอนตายอยู่ข้างตู้เก็บศพ ตายทั้งที่นั่งพิงกำแพง ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น มือของเขากำเสื้อแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ และบริเวณข้อมือ เหมือนถูกจับแน่นจนเป็นรอยช้ำรูปนิ้วมือ เจ้าหน้าที่ต่างพยายามตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเปิดตู้เก็บศพ เพื่อตรวจเช็คร่างทั้งหมด ก็พบว่าร่างของหญิงสาวรายหนึ่งได้หายไป ในรายงานระบุแค่ว่า อาจมีการส่งที่ผิดพลาด แต่ก็องค์วงจรปิดหน้าห้อง กลับแสดงภาพอะไรบางอย่าง เวลาตีสาม ประตูห้องแช่ศพเปิดออกช้าๆ เหมือนมีคนเดินออกมา ใช่ เดิน ไม่ใช่ถูกเข็น ไม่มีพยาบาล ไม่มีเจ้าหน้าที่ แค่เงาร่างของใครบางคน เดินลากขาผ่านเลนส์กล้อง ก่อนที่ภาพจะดับไป ในคืนนั้น มีฝนตกอีกครั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอ้างว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดคนไข้สีขาว ยืนอยู่หน้าตึกห้องเก็บศพ หัวเธอเปียกโชก ผมยาวปิดหน้า แต่พอเขาเข้าไปใกล้ เธอกลับหายวับไป เหมือนละลายไปกับสายฝน และหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครเห็นร่างของหญิงสาวคนนั้นอีกเลย แต่หลายคนที่เข้าเวรดึกบอกว่า บางคืนจะได้ยินเสียงเคาะจากในตู้เย็น หรือไม่ก็เสียงคนร้องเบาๆว่า ฉันยังไม่ตาย ได้ยินไหม ช่วยเปิดให้ที และทุกครั้งที่มีคนได้ยินเสียงนั้น จะมีข่าวคนตาย ในอีกไม่กี่วันต่อมา ไม่มีหลักฐาน ไม่มีเหตุผล มีแค่คำถามว่า ห้องที่คุณเดินผ่าน แน่ใจใช่ไหมว่าได้ปิดตู้สนิทดีแล้ว บางเสียง ไม่ใช่แค่เสียงจากคนเป็น แต่เป็นเสียงของสิ่งที่ถูกลืม ถูกทิ้ง หรือรอใครบางคนกลับไปฟัง เรื่องแบบนี้ ไม่มีใครยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่ แต่ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครกระซิบ ทั้งที่อยู่คนเดียว มันอาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการ เรื่องเล่าคืนนี้อาจจบลงแล้ว แต่คำถามบางอย่าง ยังคงไร้คำตอบ ถ้าร่างหายไปจากตู้ และตอนนี้ เธออยู่ที่ไหน หรือบางที ตอนที่คุณฟังเรื่องนี้อยู่ เธอกำลังยืนฟังอยู่ข้างหลังคุณก็ได้นะ ถ้าคุณชอบฟังเรื่องจริงที่ไม่ควรเกิดขึ้น หรือเรื่องแต่งที่ฟังแล้วอดขนลุกไม่ได้ กดติดตาม เรื่องเล่าเด็กข้างบ้านเอาไว้ เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า เรื่องต่อไปที่เราจะเล่า จะเป็นเรื่องราวของคุณหรือไม่ หากคุณชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้ กดติดตามเพจ เรื่องเล่าเด็กข้างบ้าน เราจะกลับมาเล่าเรื่องหลอนหลอนลี้ลับ แบบฟังเพลินๆทุกสัปดาห์ คืนนี้อย่าลืมหันไปมอง แมวของคุณแล้วถามมันเบาๆว่า เธอ เธอเคยเป็นใคร มาก่อนหรือเปล่า